กัดอยู่ในซองเนี้ยมีทั้งหมดอะค่ะเท่าไหร่รู้ไหม25 ชนิดแค่หนึ่งอย่างแค่ผงโกโก้ก่อนยังทำให้ชีวิตหลายคนนะคะ เปลี่ยนเลยค่ะอย่างน้องลุง25 ปีที่เดินไม่ได้นั่งไลฟ์สดนั่งวีลแชร์ไม่ได้น้องลุงล่ะเป็นไลฟ์สดกับบอร์ดบริหารวิสตอมครูเก๋ๆด้วยนะไม่ธรรมดานะคะน้องรุ่งน่ะ ระดับ VIP ใช่นะคะน้องรุ่งไม่ธรรมดาถ้าเทียบย้อนไปนะครูกระแตภูมิใจในน้องรุ่งมากๆเลยปลื้มปิติมากๆเลยว่าหนึ่งคนน้องรุ่งได้เปลี่ยนเมื่อน้องรุ่งได้เปลี่ยนครอบครัวของน้องรุ่งก็มีความสุขด้วยน้องรุ่งเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์เห็นทุกอย่างแล้วค่ะว่าโอ๊ย ชีวิตหนึ่งชีวิตได้มาแล้วนะคะได้ชีวิตใหม่ ได้สุขภาพใหม่วันนี้ครูกระแตเห็นผลลัพธ์แล้ว วันนี้ได้กับตัวเองไม่เท่าไหร่จริงไหมคะน้องรุ่งวันนี้ครูกระแตได้กับตัวเองนี่ค่ะบอร์ดบริหารวิสตอมครูเก๋ๆก็เข้ามา confirm นะคะว่าน้องรุ่งนี่ค่ะได้ผลลัพธ์แล้วก็ไปไลฟ์สดนะคะนั่งไลฟ์สดเป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าเมื่อ ย้อนไปเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วน้องรุ่งนั่งไลฟ์สดแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะบอร์ดบริหารวิสตอมครูเก๋ๆน้องรุ่งนั่งแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะแต่วันนี้ค่ะน้องรุ่งมานั่งไลฟ์สดกับบอร์ดบริหารวิสตอมครูเก๋ๆได้ไลฟ์สดกับ ผู้นำสูงสุดครูกระแตได้ไลฟ์สดกับหุ้นส่วนของน้องลุงได้เห็นไหมคะน้องลุงอยู่จักราชนะคะแล้วขยายธุรกิจขยายหุ้นส่วนครูกระแตอยู่ปทุมธานีอย่างเงี้ยค่ะหุ้นส่วนของน้องลุงอ่ะอยู่จันทบุรีเห็นไหมคะออกมาไลฟ์สด battle ซึ่งกันและกัน นั่งนานได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนี่คือผลลัพธ์วันนี้ครูกระแตได้กับตัวยังไม่เท่าไรกับสิ่งที่หลายคนได้ผลลัพธ์ครูกระแตก็เห็นละอย่างน้องลุง25 ปีได้มาเดินจับราวเดินได้ร้องเล่นเต้นรำโอ้โหได้มีรายได้ได้อะไรที่หลายคนนะคะไม่ได้มาสัมผัสจะไม่มีวันเข้าใจคุณต้องมาเจอกับตัวคุณเองนะคะอย่าง CEO ครูพอลลี่อย่างเงี้ยค่ะปวดหัวปวดไมเกรนมา25 ปีใครปวดหัวปวดไมเกรนมาบ้างคะทรมานขนาดไหนได้ชีวิตตัวเอง แล้วเมื่อเช้านะคะก็มีของพี่เหมียวมี่ใช่ไหมคะโอ้โหมีคุณณรงค์อะค่ะเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เจอพี่เหมียวมี่แล้วคือจะฆ่าตัวตายไปแล้วนะคะมาเจอพี่เหมียวมี่ดื่มผลิตภัณฑ์ ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ดื่มแม่มดโกโก้แม่มด coffee แม่มดไฟเบอร์ จากที่จะคิดฆ่าตัวตายแต่เขาไม่คิดฆ่าตัวตายเพราะได้ดื่มผลิตภัณฑ์ ร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น นี่มันยิ่งกว่า อาชีพเลยใช่ไหมคะบริหารวิสตอมคุณไม่เก๋เนาะมันยิ่งกว่าอาชีพที่เราจะให้ค่ะมันเกิน เงินที่เราจะได้ค่ะคือเราทำสัมมาอาชีพเราจะได้รายได้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ค่ะมันยิ่งกว่าการกุศลอีกนะคะครูกระแตมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คนอย่างเราที่เกิดมาค่ะจะมีโอกาสที่ได้สร้างคุณค่าตอบแทนคุณแผ่นดินได้แบบไหนใช่ไหมเมื่อเช้าครูกระแตก็โพสต์ในเข้าไปใน Rungthip Timkratoke ได้แล้วก็โพสต์ใน Facebook เลยว่าเฮ้ย สุขใจใช่ไหมคะแม่เก๋เนาะเราสุขใจที่ เราอะค่ะได้เป็นสะพานบุญนะคะข้าม มาร่วมบุญด้วยกันแล้วเป็นสะพานบุญให้ทุกคนนะคะสะสมเสบียงบุญใช่ไหมคะที่ จะ ติดตัวไปใช่ไหมคะแม่เก๋พิมพ์ว่าพร้อมช่วยทุกคนจริงๆค่ะการที่เราช่วยก็คือเนี่ยค่ะออกมาเป็นแสงสว่างออกมาไลฟ์สดทำคลิปทำวิดีโอมีคลิปรีวิวต่างๆมีผลลัพธ์อะไรก็มาบอกทุกคนใครที่อยู่คลื่นเดียวกันสินเสมอน้องลุง ได้รับผลิตภัณฑ์แล้วดื่มก็เห็นผลลัพธ์แต่ถ้าน้องลุงไม่ได้ดื่มก็ไม่ได้เห็นผลลัพธ์จริงไหมคะแต่วันนี้น้องลุงได้ดื่มได้เห็นผลลัพธ์บุญก็ได้เกิดขึ้นครูพอลลี่นะคะ25 ปีปวดหัวปวดไมเกรนก็ ดีขึ้นไม่ต้องไปหาหมอแล้วก็ขยายธุรกิจมีรายได้ เกินคำบรรยายเกินคำบรรยายคุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวของคุณเองสวัสดีค่ะคุณกรณ์ยินดีต้อนรับนะขอบคุณมากเลยค่ะคุณกรณ์เคาะหัวใจ487นะคะ487นะคะเดี๋ยวครูกระแตก็ให้รหัสนะคะถ้าใครอยากจะทักตรงมาที่ครูกระแตนะคะให้รหัสทักมาได้เลยนะคะ ให้ใครที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาที่ครูกระแตได้ จดได้เลยนะคะให้รหัสไปเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ก็มีหลายคนนะคะเข้ามาในสื่อโซเชียลก็มาทำธุรกิจในออนไลน์นี่แหละค่ะแต่อยู่ที่เรานะคะว่าเราอะค่ะจะเลือกสิ่งไหนใช่ไหม พี่จานะคะพี่จายินดีต้อนรับนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะว่าเลือกสิ่งไหนแต่ของครูกระแตก็มองเห็นแล้วว่าเฮ้ย หนึ่งชีวิตที่เกิดมาแล้วก็ชีวิตที่ต่อไปก็อะไรที่สามารถแทนคุณแผ่นดินได้หนึ่งการที่เรามีรายได้ภาษีเราก็คืนสู่สังคมใช่ไหมคะวันนี้หลายคนที่ดื่มผลิตภัณฑ์เขาได้สุขภาพเห็นผลลัพธ์ชัดเจนยิ่งกว่าหมอยิ่งกว่าพยาบาลเพราะว่าครูกระแตคงไม่สามารถไปเรียนหมอเรียนพยาบาลได้แล้วค่ะไม่สามารถสร้างโรงพยาบาลแต่ว่าปัจจัยส่วนหนึ่งที่ครูกระแตมีได้ รายได้จากเนี่ยค่ะก็ไปส่งต่อสร้างโรงพยาบาลได้นะแต่ดีกว่าไหมที่ไม่ต้องให้ใคร แถวบ้านอยู่แถวไหนคะคุณกรณ์อยู่แถวไหนคะแถวบ้านอยู่แถวไหนคะยินดีต้อนรับนะคะ คุณกรณ์เคยดื่มผลิตภัณฑ์หรือยัง สวัสดีค่ะคุณกรณ์อยู่จังหวัดอะไรยินดีต้อนรับนะคะแถวบ้านครูว่า ถูกหรือคุ้มค่ามากกว่านะคะต้องดูศรีสะเกษเหรอคะครูกระต่ายอยู่เป็นคนโคราชเด้อศรีสะเกษบุรีโคราชใช่ไหมคะโคราชเสร็จก็ไปบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ไป ศรีสะเกษไปสุรินทร์ใช่ไหมสุรินทร์ศรีสะเกษอยู่ใครไปถึงก่อนนะครูกระแตจำไม่ได้ว่าศรีสะเกษหรือสุรินทร์ถึงก่อนเนี่ยค่ะ แต่จะไปโซนนั้น ศรีสะเกษสุรินทร์ใช่ไหมคะแถวบ้านก็มีหลายแถวใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเคยได้ดื่มคือถ้าเคยได้ดื่มนะโชคดีมากๆเลยวันนี้ครูกระแตก็มองว่าเรื่องคำว่าราคาใช่ไหมคะ มาวัดกันดูที่ว่าครูกระแตก็เคย เคยมองเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะครูกระแตก็เอากาแฟโกโก้ไว้ให้คุณพ่อทานใช่ไหมคุณพ่อเป็นเบาหวานมาตลอดใช่ไหมแม่เก๋ คือสิ่งนี้ตั้งปณิธานเลยแบบครูกระแตได้รับน้องลุงได้รับพ่อครูกระแตเป็นเบาหวานนะแม่เก๋แม่เก๋เป็นพยาบาลมาก่อนจะรู้เลยว่าคนที่เป็นเบาหวานนะคะ แล้วน้ำมันนะคะไม่ใช่น้ำร้อนนะน้ำมันที่ทอดปลาร้อนๆนะคะแม่เก๋แล้วราดไปที่เท้าอะค่ะ แม่เก๋คิดไหมว่าคนที่เป็นเบาหวานขนาดไม่มีอะไรเป็นแค่แผลค่ะยังไงก็ตัดขาใช่ไหมคะยังไงก็ตัดขาตัดนิ้วเท้าค่ะแต่พ่อครูกระแตทานมาตลอดระหว่างที่ครูกระแตทำอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เข้าสู่ปีที่4ค่ะ คือตื่นมาเมื่อไหร่ก็กาแฟแม่มดตื่นมาเมื่อไหร่ก็กาแฟแม่มดอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นผลลัพธ์ที่เฮ้ยพ่อครูกระแตไม่ต้องโดนตัดขาตัดนิ้วซึ่งครูกระแตอยู่บริษัทยามา14ปีนะคะขายยาเบาหวาน ขายยาเบาหวานยาความดันนะคะ แต่พ่อครูกระแตคือเป็นเบาหวานตระกูลเป็นเบาหวานกรรมพันธุ์เบาหวานกรรมพันธุ์มะเร็ง กรรมพันธุ์ความดันย่านี่คือ ตื่นมาแล้วเขาน็อกอะค่ะ ตอนเช้ามาแล้วเหมือนมีเลือดเขาเรียกว่าเหมือนความดันเนาะสมัยก่อนนะคะ จำความได้ว่าย่าคือไปเลยอย่างเงี้ยปู่ก็คือเสียชีวิตด้วยมะเร็ง ญาติพี่น้องที่ไปก็คือป้าหรืออะไรค่ะก็เป็นเบาหวานเป็นโรคไต เห็นได้ชัดคือกรรมพันธุ์แต่พ่อครูกระแตก็คือตอนนี้70จะ71แล้วค่ะ เป็นเบาหวานมาเป็น10ปีนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยว่าครูกระแตต้องออกมาช่วยเหลือผู้คนละ ออกมาช่วยเหลือผู้คนแล้วได้กับตัวเองได้กับครอบครัวได้กับคนที่รักเห็นผลลัพธ์น้องรุ่งคาตาเห็นผลลัพธ์กับตัวเองชัดเจนเนี่ยค่ะ ตอนยังไงก็ต้องมาบอกผู้คนว่าเฮ้ย พ่อครูไม่ต้องโดนตัดขาคิดดูน้ำมันร้อนๆที่ราดที่ปลายเท้าอ่ะคุณนึกถึงคนที่เป็นเบาหวานนะเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงที่ปลายประสาทเท้าได้อ่ะ เพราะว่าการสูบฉีดอะค่ะกว่าจะลงไปที่เท้าเลือดมันหนืดเลือดมันข้นเลือดมันเสีย โดยส่วนใหญ่คุณหมอจะ ตัดจะแก้ด้วยการผ่าตัดตัดนิ้วเท้าตัดขาทิ้งกลายเป็นคนพิการ แต่พ่อครูกระแต ไม่ต้องโดนตัดเห็นไหมคะนิ้วเท้านิ้วมือครูกระแตไปที่บ้านเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาโหดูผิวพ่อใสปิ๊งสดใส ใสปิ๊งสดใสครูกระแตโอ้โห ราคาหลักร้อยอ่ะแต่ช่วยชีวิตพ่อครูกระแตได้เยอะมากๆช่วยครูกระแตช่วยน้องลุงที่เดินไม่ได้มา25ปีอ่ะ ครูบริคนที่เป็นไมเกรนนะครูกระแตขายยาไมเกรนนะคะ ต้นทุนนะคะเวลาครูกระแตไปส่งต่อต้นทุนหลัก500แต่พอคุณไปซื้อที่ร้านยา600-700มีแค่3เม็ด มีแค่3เม็ดคุณคิดดูแล้วคุณต้องไม่รู้ไปร้อนไปหนาวไปเลยคุณก็ ปวดหัวปวดไมเกรนคุณก็ต้องจ่ายแล้วค่ะ500-600วันหนึ่งค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยค่ะหมดไปกับค่ายาค่าเสียเวลาไปหาหมอแล้ว ยิ่งโควิดมา3ปีเนี่ยค่ะที่อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์หลายคนตกงานหลายคนไม่มีรายได้แต่วันนี้ต้องขอบคุณบริษัทแม่มดออนไลน์ครูกระแตลาออกจากบริษัทยานะคะ ก่อนที่จะมีโควิดอีกค่ะลาออกมา4ปีละแล้วก็มาเจอแม่มดออนไลน์ อยู่รอดปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัยเห็นไหมคะได้ธุรกิจ ได้ความ